อ่ะสวัสดีครับผมอยู่นะผมนะครับช่างปลายนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับลูกค้าเอาว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมอ่าลูกค้ากะ เป็นใส่เป็นเบอร์เดิมนะครับผมลูกค้าเคยมาเปลี่ยนกับทางร้านแล้วนะครับกะติดใจนะครับเป็นเบอร์นี้นะครับผมเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับพร้อมกรองเครื่องนะครับผมอีซูซุแท้นะครับก็มีนะครับนอกจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็มีบริการเช็ค service ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวทำการตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับผมโอเคครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นในขั้นตอนการตรวจเช็คเนาะครับเนาะหนึ่งนะครับที่เฮาที่เช็คนะครับก็เป็น เกจของน้ำมัน power นะครับก็คือสีวัดระดับนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ในระดับนะครับมันสิมี <coughs> สังเกตง่ายๆน้ำมัน power นะครับมีอยู่สองขีดนะครับผมก็คือขีดใต้กับขีดบนนะครับพยายามเด้อให้ลูกค้านะครับถ้าคนหักรถนะครับให้เบิ่งน้ำมัน power เจ้าของว่าให้มันอยู่ ให้อยู่ประมาณขีดบนหรือประมาณกลางๆขีดบนกับขีดล่างนะครับอย่าให้มันต่ำกว่าขีดล่างนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำมัน power นะครับ แล้วก็ส่วน กรองอากาศนะครับผมเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นเป่าหยังออกให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็กรองแอร์เหมือนกันนะครับผมนะกรองแอร์ลูกค้ากับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปั๊มเป่าทำความสะอาดออกให้นะครับผมบ่ยากนะครับแล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำนะครับหรือว่าน้ำยา coolant นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้า นะครับอยู่ในเกณฑ์นะครับหนึ่งนะครับมันก็จะมีอยู่ขีดสองขีดด้วยกันนะครับก็พยายามให้มันอยู่ขีดเทิงไว้นะครับสำหรับน้ำยาหม้อน้ำนะครับอ่าหรือว่าต่ำกว่าขีดน้อยนึงก็บ่เป็นหยังนะครับผม อ่า แต่ นะครับสำหรับ น้ำมันเบรกหรือว่าน้ำมันปั๊มคลัตช์นะครับตัวนี้มันสิอยู่ตัวเดียวกันเนาะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับผมก็ ตัวนี้สิเป็นเครื่องนะครับของทางร้านสิวัดความชื้นในระบบนะครับความชื้นก็ถือว่าสูงนะครับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับผมอ่าถือว่า ความชื้นในระบบนี้สูงแล้วนะครับควรที่เปลี่ยนหรือว่าสีอันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวสิทำการลงรายละเอียดแจ้งลูกค้าอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนถัดไปครับผม ตัวนี้ก็เช็ควัดระดับลมยางนะครับผมให้ทั้งสี่ล้อนะครับผมสำหรับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางร้านเฮานะครับ วัดว่าทอกันบ่นะครับถ้าบ่ทอก็ทางร้านเดี๋ยวสิเติมลมเข้าให้นะครับ แล้วก็ไอ้ วัดลมยางแล้วนะครับก็สิเบิ่งหน้ายางลูกค้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็เบิ่งว่ามันกินหอกกินในบ่นะครับยางเห็นเศษลวดหรือบ่เห็นเส้นลวดหรือบ่สมมุติว่ามันกินนะครับผมอ่าแต่สมมุติว่าเห็นเส้นลวดเดี๋ยวก็สิทำการแจ้งลูกค้านะครับเพราะว่าถ้าเห็นเส้นลวดแล้วถือว่าเป็นอันตรายนะครับในการใช้งานของลูกค้านะครับผมโอเคครับ แล้วก็ในส่วนของโซล่านะครับทางร้านก็มีหน้าที่เช็คให้นะครับผมก็ตัวนี้ก็ถือว่าอาการนี้ หนักแล้วนะครับผมก็ตัวนี้มีทางร้านมีหน้าที่เช็คให้นะครับลูกค้าสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนขึ้นอยู่อีกที่นะครับเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้ากันนะครับผม ไอ้ครับไอ้กองโซล่าไอ้มันเป็นสภาพแบบนี้เด้อ ตัวนี้ผมถอดออกมาแจ้งอ้ายซื่อถ้าอ้ายสิเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่ว่าอ้ายสิบ่เปลี่ยนก็ได้นะครับผมมีหน้าที่เช็คให้นะครับผมครับ
เปลี่ยนเพิ่มจักบาท
ถ้าเปลี่ยนนี่อยู่สี่ร้อยห้าสิบครับครับอ้ายสิเปลี่ยนเลยบ่หรือว่าจั่งใดถ้าถามผมว่าใช้ได้บ่ผมว่าใช้บ่ได้แล้วแต่ว่าถ้าอ้ายบ่ทันมีงบหรือว่างบบ่ถึงก็สามารถใช้ได้อีกอยู่
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยบ่ครับ
แม่น ซุเทื่อเปลี่ยนเองอะนะ
โอโอเคครับผม
นี่บ่ได้ถอดแล้วเปลี่ยนเลยก็ได้
โอเคครับโอเคนะครับเปลี่ยนกรองโซล่านำครับผมนะครับในส่วนกรองโซล่านะครับลูกค้าก็แจ้งเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นของใหม่ของเก่าเนาะของใหม่ก็สีขาวๆแบบนี้นะครับอ่าสำหรับกรองโซล่านะครับสำหรับท่านใดว่ามีปัญหากังวลใจนะครับกูสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเดี๋ยวดีเนาะระยะมันอยู่เท่าไหร่เนาะสมควรที่สิเปลี่ยนนะครับระยะที่ใส่ก็คือ สองหมื่น กิโลนะครับหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเทื่อเว้นเทื่อนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าตัวนี้สมควรสิเปลี่ยนนะครับรถอืดบ่อืดตัวนี้ก็มีส่วนหลายนะครับถ้ามันตันไปแล้วนะครับหนึ่งอาจสิอืดไปเลยนะครับสองอาจสิไฟโชว์รูปน้ำมันแจ้งเตือนในระบบเอ่อหน้าจอนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดำเนินการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนเป่าทำความสะอาดนะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับเพราะว่าเป็นกรองอากาศกรองแอร์นะครับผมอ่านะครับก็เป็นขั้นตอนนะครับในการปล่อยน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นรถคอกเนาะครับเนาะมันขึ้นสูงบ่ได้เพิ่นแก่ของหนักมานะครับก็ขึ้นได้ซ้ำนี้นะครับจำเป็นที่ต้องมุดนะครับก็ทำการดูดให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ดูดให้นะครับเพื่อว่าดูดน้ำมันเก่าของลูกค้าออกนะครับให้ได้หลายที่สุดนะครับเพื่อที่ส่งผลถึงน้ำมันใหม่นะครับให้น้ำมันใหม่ทรงประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับผมโอเคครับตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับหลังจากที่ขันขันน็อตทองอ่างเรียบร้อยนะครับก็สิมามากให้นะครับเพราะว่าในขันย่ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับนะครับก็หลังจากที่ตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยเนาะเฮาก็สิมาเติมน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเติมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมตอนวัดน้ำมันเครื่องกันเลยครับผมนะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับการตรวจวัดเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผมก่อนจะส่งรถส่งงานนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมอยู่ในขีดพอดีนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเขาอยากเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าเหมามาเช็คระยะนะครับก็เขามาสอบถามได้นะครับผมนะครับผู้ใดอยากเข้ามาสอบถามนะครับก็เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผมทางเข้าพร้อมบริการพร้อมดูแลรถของท่านนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม